ก่อนที่จะลงมือสร้างเว็บเพจนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำในการพัฒนาเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Dreamweaver ก็คือ คุณต้องสร้าง Dreamweaver site ขึ้นก่อน เพื่อที่จะกำหนดชื่อเว็บไซต์ ระบุชื่อโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์เว็บเพจของคุณเอาไว้นะคะ ซึ่งในโฟลเดอร์นั้นจะทำหน้าที่รวบรวมไฟล์เว็บเพจ ไฟล์รูปภาพ แล้วก็องค์ประกอบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้อยู่ในที่เดียวกัน เพื่อสะดวกสำหรับเวลาที่คุณอัปโหลดเว็บไซต์ขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตนะคะ Dreamweaver Site จะมีด้วยกัน 3 ส่วนนะคะ ก็คือ 1 ส่วนของ Local Folder เป็น Directory ที่เก็บเว็บไซต์ที่คุณสร้างขึ้นภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเอง ซึ่ง Dreamweaver นั้นจะเรียกว่า Local Site 2 ก็คือ Remote Folder เป็น Directory ที่ใช้เก็บแล้วก็เผยแพร่เว็บไซต์ที่อยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่ง Dreamweaver จะเรียกส่วนนี้ว่า Remote Site ส่วนที่ 3 ก็คือ Folder for Dynamic Page เป็น Directory ที่ใช้เก็บและประมวลผล Dynamic Web Page นะคะ ถ้ามีการใช้สคริปต์เกี่ยวกับ Server Side Script ขึ้นมาในเว็บไซต์ของคุณ ในเบื้องต้นนั้น ตอนที่เราเริ่มสร้างตัว Dreamweaver Site ครั้งแรกสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั้น อาจจะยังไม่มีตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เก็บแล้วก็เผยแพร่เว็บไซต์นะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้ไปสมัคร domain name หรือสมัครตัวเว็บโฮสติ้ง เพราะฉะนั้นเราจะทำการสร้างเฉพาะ local site ก่อน แต่หลังจากที่คุณออกแบบเว็บไซต์แล้วก็เว็บเพจเสร็จสมบูรณ์แล้วค่อยมากำหนดตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ทีหลังก็ได้